สวัสดีค่ะ วันนี้คุณ Kru Namfa จะมาสอนนักเรียนตัดขอบป้ายนิเทศเป็นรูปเป็ดกับกอหญ้านะคะ เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ดินสอลอกลายนะคะ ไม้บรรทัด กรรไกรขนาดเล็กนะคะ นี่คือแบบนะคะ นี่กระดาษสำหรับทำแบบนะคะ ด้านหนึ่ง 5.5 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่ง 6 เซนติเมตร ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้จักการสร้างแบบกันก่อนนะคะ ไม่ยากนะคะ เรามาสร้างแบบกันเลยค่ะ นี่คือนะคะ เราจะต้องกะนะคะ กะคือเส้นฐานข้างล่างนะคะ กะเป็ด ตรงนี้หัวนะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ นะคะลอกแล้วต้นหญ้า 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้โค้ง ได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราตัดแบบค่ะ ตัดเส้นดินสอออกให้หมดนะคะ ตรงนี้ไม่แหลมนะคะ จะปลายทู่ๆนะคะ เพื่อให้เมื่อตัดออกมาแล้วจะเป็นหงส์ที่กำลังหันหน้าชนกันนะคะ หันหน้าชนกันหรือหงส์กำลังจูบกันนะคะ ตรงนี้นี่คือแบบนะคะ ตัดให้รอยดินสอออกหมดเลยนะคะ เราได้แบบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะนำแบบไปลอกบนกระดาษนะคะ เราเตรียมกระดาษจำนวนที่เราต้องการนะคะ ขนาด 21 คูณ 6 เซนติเมตรนะคะ พับนะคะ พับให้ประณีตที่สุดนะคะ ด้านนี้เราจะต้องตัดกระดาษให้เสมอกันนะคะ คลาดเคลื่อนกันน้อยที่สุดมาดูนะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับด้านนี้จะเป็นแบบนี้ เวลาการลอกลาย ถ้าเรานำด้านนี้เป็นส่วนของหงส์นะคะ เราก็จะใช้แบบเดิมตลอดวางนะคะ วางแบบแล้วก็ลอกลายนะคะ ใจเย็นๆ ค่ะตัดกระดาษเหลืองเนี่ย ใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ ต่อไปเราตัดนะคะ ตัดส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นอกของหงส์นะคะ จะไม่ขาดจากกันนะคะจะเป็นส่วนที่ต่อ รอยต่อนะคะ ที่ติดกันนะคะ ตัด เส้นดินสอออกให้หมดค่ะ ตัดไปเลยค่ะ แล้วหมุนกระดาษด้วยนะคะ หมุนกระดาษ พยายามตัดเส้นดินสอออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราคลี่ออกมา เราก็จะได้เป็ด2คู่ต่อ1ครั้งใช่ไหมคะ ต่อไป ถ้าเราจะ อันนี้คือการตัด2ชิ้น เรามาต่อกันไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะเราวางกระดาษผิดนะคะ ต่อไปเดี๋ยว จะสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เราวางกระดาษแบบใด เราก็ต้องวาง ให้เหมือนกันทุกครั้งนะคะ เรา ด้านนี้ใช่ไหมคะ ตัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ เราจะเห็นความผิดพลาดในการ ลอกกระดาษนะคะ ถ้าเราลอก ด้านผิด จะทำให้เรา มาต่อกันลำบากนะคะ อันนี้ เมื่อเราตัดออกมาแล้ว ขอบป้ายนิเทศหรือหงส์เนี่ยจะต้องอยู่ ในลักษณะ เหมือนกันนะคะ ถ้าตัด2ครั้งแล้วไม่เหมือนกัน ก็หมายความว่าเราวางกระดาษผิดนะคะ ก็แก้ไขใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ เห็นไหมถ้าเราวางกระดาษด้านเดียวกันหมดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็สามารถนำมาต่อกันได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเสร็จละเวลาเราเอาไปใช้ประโยชน์เราก็นำไปต่อกันนะคะใช้ประโยชน์ตามต้องการไปตกแต่ง ขอบป้ายนิเทศป้ายข้อมูลต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ